ถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แม้จะเลิกรากันไปแล้วแต่ยังคงมิตรภาพและมีความหวังดีให้กันอยู่เสมอสำหรับเป้ยปานวาดและป๊อปนิธิซึ่งทั้งคู่ยังคงดูแลน้องโปรดและน้องปาลินด้วยกันถือว่าเป็นพ่อแม่ตัวอย่างที่ดีในการดูแลลูกเลยทีเดียว ล่าสุดสาวเป้ยและหนุ่มป๊อปควงแขนกันจัดทริปพาลูกๆทั้งสองคนบินลัดฟ้าไกลถึงญี่ปุ่นซึ่งอากาศช่วงนี้กำลังดีเย็นฉ่ำมีหิมะตกได้บรรยากาศที่สวยงามตลอดทั้งทริปโดยทริปนี้สาวเป้ยได้โพสต์ภาพคู่กับอดีตสามีเป็นภาพที่น่ารักมากๆแถมเธอยังเขียนความในใจถึงหนุ่มป๊อปอีกด้วยว่าพอเป็นเพื่อนแล้วมันดีเนอะ View this post on Instagram A post shared by Panwarhemeni PPANWARD งานนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปแล้วนั้นเหล่าคนบันเทิงอาทิซีศิวัฒน์อุ้มลักขณา บุ๋มปนัดดา ไอซ์ศรัณยูและอีกมากมายรวมถึงแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบไม่ว่าจะเป็นจริงคดีกว่าเดิมมากความสบายใจนั่นคือดีที่สุดความเป็นเพื่อนเราไม่คาดหวังไงมันเลยชิลๆสบายใจดีเพื่อลูกทั้งสองคนทำดีมากเลยชื่นชมทั้งคู่มองแต่แม่แม่สวยมากค่ะความรักสวยงามเสมอรักแบบเพื่อนก็จะหวังดีต่อกันตลอดไปน่ารักมากๆเลยค่ะแม่ไปดูสบายใจมากๆเลยและน่ารักเหมือนเด็กเลยค่ะเหมือนโปรดกับปราลิ นอมินิยืนด้วยกันค่ะความรักสวยงามเสมอรักแบบเพื่อนก็จะหวังดีต่อกันตลอดไปน่ารักมากชอบคุณแม่คุณพ่อเวอร์ชันนี้มากเลี้ยงลูกเป็นเพื่อนกันน่ารักดีค่ะความสุขอีกแบบ เป็นต้น